หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการแข่งขันนัดต่อไปที่รอทีมของเราอยู่กับการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญมากที่สุดสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อในตอนนี้ทีมของเราทำแต้มทิ้งห่างอยู่บนจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกนำหน้าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง 8 คะแนนด้วยกัน และหากเราสามารถจะคว้าชัยชนะในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ตอนคืนวันอาทิตย์นี้ได้อีก ระยะห่างดังกล่าวก็จะเพิ่มขึ้นไปกลายมาเป็น 11 คะแนน นั่นจึงทำให้ทางแม้แต่ทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชื่อว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในนัดนี้น่าจะลงเอยด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันต้องมาลงเล่นในบ้านของทีมเรา ผมคิดว่าการเจอกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการ The Overlap ผมเองตั้งตารอเกมนี้แทบจะไม่ไหวแล้วนะ แล้วผมเองก็ไม่เคยเห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูมีความเปราะบางมากขนาดนี้ในยุคของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลา เจมี่เรดแนปก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้ว และผมก็มองว่าสิ่งที่เขาพูดมันมีประเด็นนะ เขาบอกว่าความกดดันทั้งหมดในการแข่งขันเกมนี้มันอาจจะถาโถมเข้าใส่ทางลิเวอร์พูล นั่นเป็นเพราะว่าทุกคนก็คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นใครต่างก็มองว่าซิตี้จะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คำถามก็คือแล้วลิเวอร์พูลจะทำมันได้สำเร็จไหม โดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ หากคุณเปรียบเทียบทั้งสองทีมในช่วงเวลานี้ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความเข้มข้นมากกว่า แล้วก็มี passion มากกว่าด้วย พวกเขาวิ่งไปทั่วทั้งสนาม นั่นแหละจึงทำให้ผมมองว่ามันมีโอกาสที่พวกเขาจะคว้าชัยชนะได้ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือเป๊ปกวาร์ดิโอลานะ แล้วนักเตะกลุ่มนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลอดช่วง 4 หรือ 5 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นคุณยังไม่อาจที่จะกาชื่อพวกเขาทิ้งไปได้แบบเบ็ดเสร็จ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าความรู้สึกของผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นทางลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะในเกมนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดก็คือปะกหลังตัวกลางหลังจากเราเสียทางโจเอลมาติปเซนเตอร์ฮาล์ฟมากประสบการณ์ได้หมดสัญญากับสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันเราก็ต้องการหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางเวอร์กิลฟานไดที่อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพของเขาแล้วด้วยวัย 33 ปี หนึ่งในคนที่มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับทีมของเรามาโดยตลอดในช่วงหลังก็คือทางโลอิกบาเดเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางเซบียา เมื่อเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกลาลิก้าของประเทศสเปนขณะเดียวกันเขาก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ตัวเลขราว 50 ล้านปอนด์ด้วยกัน แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเอสตาดิโอเดปอร์ติโบสื่อท้องถิ่นจากแดนกระทิงดุเองก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางเซบียากำลังเผชิญกับปัญหาด้านการเงินอย่างหนักจึงเป็นเหตุให้ทางพวกเขาจำเป็นจะต้องเร่งปล่อยสตาร์ดังบางรายออกจากทีมออกมาโดยเร็วที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาจึงจะยอมปล่อยตัวทางบาเด้ออกมาด้วยสนนราคาแบบการลดแลกแจกแถมเหลือแค่เพียง 24.9 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นก็ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงในตลาดของเขาด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามจากตัวเลขดังกล่าวข้างต้นมันย่อมจะทำให้มีหลายสโมสรที่หันมาให้ความสนใจในตัวเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหากลิเวอร์พูลต้องการจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองเราก็คงจะต้องเร่งมือหน่อยสำหรับดีลนี้หาไม่แล้วมันก็มีตาอยู่ที่พร้อมจะชิงลงมือตัดหน้าทีมของเราไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเราณเวลานี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางครีวินคิลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของเราที่แสดงออกให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถมากขนาดไหนหลังจากเจ้าตัวโชว์ความหนึบให้เราได้เห็นในช่วงที่ทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง แม้กระนั้นตัวของคิลิเฮอร์เองก็ออกมาประกาศต่อสาธารณะล่วงหน้าไปแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าเขาอาจจำเป็นจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเนื่องจากเจ้าตัวต้องการจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ทว่าที่สโมสรของเรานั้นนอกจากจะมีทางอาริซอนขวางทางเขาอยู่แล้วในอนาคตข้างหน้าทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียก็กำลังจะย้ายตามเข้ามาสมทบอีกหนึ่งคนในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทีมของเราก็เคยตอบปฏิเสธข้อเสนอจากหลายสโมสรไปแล้วที่มีความพยายามจะยื่นเข้ามาขอซื้อตัวเขาแต่จากสถานการณ์ปัจจุบันประกอบกับสัญญาของเขาที่เหลือผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง 18 เดือนเท่านั้นจึงทำให้โอกาสการย้ายทีมของเขาสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ล่าสุดมันก็มีสัญญาณแปลกๆออกมาเมื่อบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายอย่างทาง TG Casino มีการปรับลดอัตราต่อรองของทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพมากที่สุดกลายมาเป็นทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติก จากเดิมที่พวกเขาเคยมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทง2จ่าย11ไม่รวมทุนแต่ในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนอัตราต่อรองดังกล่าวก็ถูกปรับลดลงมาอย่างฮวบฮาบเหลือแค่เพียงแทง1จ่าย5ไม่รวมทุนเท่านั้นจึงทำให้ทีมของทางเบรนแดน ร็อดเจอร์กลายมาเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะได้ตัวทางคิลเลเฮอร์ไปเสริมทัพมากที่สุด ส่วนตัวเต็งอันดับที่2ก็เป็นทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ที่อัตราต่อรองแทง1จ่าย6ไม่รวมทุนก่อนจะตามมาด้วยทางลีดส์ยูไนเต็ดในศึกแชมเปี้ยนชิพที่อัตราต่อรองแทง1จ่าย7ไม่รวมทุน ด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เคยพยายามตามเกี้ยวพาราสีเข้ามาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีอัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย9ไม่รวมทุน เมื่อพูดพาดพิงมาถึงอนาคตของตำแหน่งผู้รักษาประตูภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูนายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราอย่างทางอลิสันเบเกอร์กันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวความสนใจจากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองเพื่อยกระดับลีกของพวกเขาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่แม้กระนั้นการจะพรากตัวทางอาริซอนออกไปจากทีมของเรานั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะปัจจุบันเขายังคงเหลือสัญญากับทีมของเราอีกถึง3ปีด้วยกันหลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่กันไปเมื่อปี 2021 ล่าสุดมันก็มีการดำเนินการที่น่าสนใจจากทางฝั่งของตัวนักเตะเองออกมา เมื่อเขามีการยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาซึ่งปัจจุบันก็ใช้งานทาง Next World Sport หรือตัวย่อ NWS มาคอยดูแลจัดการเรื่องต่างๆให้กับเขา มันมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแล้วนะ NWS โพสต์ลงในหน้า Instagram ส่วนตัวของเขา ผู้รักษาประตูอย่างทางอาริสันเบเกอร์ได้ต่อสัญญาความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทาง NWS ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราทำงานร่วมกับครอบครัวเบเกอร์มาตลอดช่วงเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาขอขอบคุณในความมั่นใจและความเชื่อมั่นที่มีให้กับเรามาโดยเสมอ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในส่วนของแนวรุกกันบ้าง ว่าหนึ่งในคนที่มีข่าวลือหนาหูมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาก็คงหนีไม่พ้นทางโอมามามูสดาวยิงทีมชาติอียิปต์ของทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกิน กับการมีส่วนร่วมในการทำประตูฤดูกาลนี้ไปมากถึง 26 ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ 18 นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการได้แบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 15 ลูกแล้วก็ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 11 แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้หลายสโมสรทั่วลีกยุโรปหันมาให้ความสนใจในตัวเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อลิเวอร์พูลของเราที่ถูกหยิบยกขึ้นไปพัวพันกับตัวของนักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ทางดาร์วิน นูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของเรายังคงมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์จังหวะสุดท้าย นั่นทำให้ทางเจเจโอโคชาอดีตดาวเตะของทางแฟรงก์เฟิร์ตเองซึ่งผ่านประสบการณ์การค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยจึงออกมาแนะนำดาวเตะรุ่นน้องอย่างทางมามูสเลยว่าสมควรที่จะตัดสินใจและย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์ดังกล่าว ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกับเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะหากทางโอมามามูสตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล โอโคชากล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทางบิลสำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมัน นั่นจะเป็นสโมสรที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับตัวเขานะและเขาก็จะมีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าในหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของโลกอย่างการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษอีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง ว่าเจ้าตัวเองเหลือสัญญากับทีมของเราแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและเจ้าตัวก็ยังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่หวังจะคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครองหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลของเราประสบความล้มเหลว แม้กระนั้นตัวของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลังระดับตำนานของทีมเราก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของทางเทรนต์จะตัดสินใจและเลือกอยู่กับทีมของเราต่อไป ผมคิดว่า reaction ของเขาที่มีมันค่อนข้างจะแตกต่างกับในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะเมื่อเราเริ่มมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์สัญญาของเขาคาราเกอร์กล่าว ผมคิดว่าเขาน่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติเพราะคุณเป็นนักเตะจากท้องถิ่นเอง ผมมองว่าความรู้สึกของแฟนบอลจะรู้สึกเป็นกังวลมากกว่าเกี่ยวกับตัวเขาแต่แม้กระนั้นผมก็เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะลงเอยด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ผมมองว่าตัวของเขาเองก็คงรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับการตอบสนองของแฟนบอลทั้งหลายหากเขาไม่ยอมต่อสัญญาออกไปแล้วเลือกที่จะย้ายทีมไปแบบไร้ค่าตัวเพื่อไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด เขาจะต้องเป็นห่วงแฟนบอลของสโมสรเป็นอย่างมากซึ่งนี่แหละคือจุดที่มันจะมีความแตกต่างกับนักเตะคนอื่นๆเพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเขาเป็นนักเตะท้องถิ่นของที่นี่โดยตรง ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วกับทางสตีฟแม็กมานามานตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวเมื่อปี 1999 เขาเองก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของทางลิเวอร์พูลเหมือนกันแล้วมันก็ยังมีอีกเคสของทางไมเคิลโอเว่นด้วย เราได้เห็นโอเว่นเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาเองไม่สามารถที่จะกลับมาเยือนสนามแอนฟิลด์ได้อีกครั้งเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นที่ต้อนรับที่นั่นอีกแล้ว บางคนอาจจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เขาย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซึ่งผมก็เข้าใจในเรื่องนั้นนะแต่หลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือการที่เขาเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลไป เขาอาจจะไม่ได้ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวนะแต่ตอนที่เขาย้ายออกไปก็มีค่าตัวเพียงแค่12ล้านปอนด์เท่านั้น ผมคิดว่าหากเรามองย้อนกลับไปในจิตใจของตัวเทรนต์เองในตอนนี้เขาก็คงเห็นตัวอย่างมาแล้วและเขาในฐานะนักเตะท้องถิ่นก็คงจะไม่อยากทำลายตำนานต่างๆที่เขาได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของเขา เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กนะจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาอายุ 26 ปีแล้วเขาคว้าแชมป์มาแล้วทุกอย่างร่วมกับทีมดังนั้นคุณคงจะไม่อยากสูญเสียมันไปนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเขาจะต่อสัญญา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง เมื่อเจ้าตัวเองก็อยู่ในสถานะที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังกล่าวข้างต้นหลังเขาก็เหลือสัญญากับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วทางอัลเอติฮัดสโมสรชื่อดังจากซาอุดิอาระเบียก็เคยยื่นข้อเสนอมหาศาลถึง150ล้านปอนด์เข้ามาขอซื้อตัวเขากับทางลิเวอร์พูลของเราก่อนจะถูกตอบปฏิเสธกลับไปแบบไม่มีเยื่อใย แต่ในตอนนี้สถานการณ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อซาลาห์จะเหลือสัญญาอีกแค่เพียง6เดือนเท่านั้นและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าทางซาอุโปรลีกเตรียมใช้เงินมาหลอกล่อทางซาลาห์อีกครั้งหนึ่ง ในหนนี้พวกเขาพร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับซาลาห์ทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าแรงมากที่สุดของโลกแซงหน้าทางคริสเตียโนโรนัลโดที่รับค่าเหนื่อยสูงถึง177ล้านปอนด์ต่อปีอยู่กับทางอัลนาเซอร์ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะเองแล้วว่าเขาจะเลือกเงินและย้ายไปอยู่ที่ตะวันออกกลางหรือเจ้าตัวต้องการที่จะไล่ล่าความสำเร็จและสถิติต่างๆที่เขาหมายปองมาโดยตลอดกับทางลิเวอร์พูลต่อไป หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดกับประเด็นนี้ต่อเนื่องกันไปเลยแต่ขยับมาดูความคิดเห็นของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง เมื่อเขาออกมาจี้ทางลิเวอร์พูลเลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาลาห์เพราะในตอนนี้เขาเป็นเหมือนกับไม้ใกล้ฝั่งแล้วการให้สัญญาระยะยาวกับนักเตะแบบนั้นจึงเป็นความเสี่ยงที่สโมสรไม่ควรจะยอมรับ โดยส่วนตัวแล้วหากเป็นผมผมจะไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรอกนะเมอร์สันกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport ผมจะไม่ให้สัญญากับเขาผมก็รู้สึกเสียใจนะแต่ผมคงจะไม่มอบมันให้กับเขาเขาจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก2หรือ3ปีโดยได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลแบบนั้น คุณต้องไม่ลืมว่าในตอนนี้เขาอายุ32ปีแล้วนะและเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงเขาก็จะอายุ33ปี นั่นหมายความว่าหากคุณให้สัญญากับเขาอีก2ปีเขาจะต้องเล่นที่นี่ต่อไปจนกระทั่งอายุ35ปีเลย ผมรู้ดีว่าผู้คนก็จะมีการพูดกันต่อไปว่าหากคุณปล่อยเขาออกจากทีมไปในตอนนี้คุณก็ต้องออกไปและหาซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนอยู่ดีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเขาเหล่านั้นกลับไปก็คือท้ายที่สุดไม่ว่าช้าหรือเร็วคุณก็ต้องไปหาซื้อคนใหม่เข้ามาทดแทนเขาจริงไหมล่ะดังนั้นเส้นทางเดินมันบังคับคุณเดินไปในทิศทางนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะยอมรับมันหรือไม่สุดท้ายคุณก็ต้องทำมันด้วยความสัตย์จริงเลยนะสำหรับโลกของฟุตบอลแล้วทุกอย่างย่อมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าซาร่าอาจจะมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อด้วยแต่ในอีกเวลา2หรือ3ปีข้างหน้าคุณจะไม่ได้วิ่งเร็วแบบนี้อีกแล้วนะ ในตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะคว้าชัยชนะได้ในทุกสัปดาห์นั่นจึงเป็นเหตุผลที่การพูดถึงสัญญาของทางเวอร์กิลฟานไดค์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และรวมถึงตัวของซาร่าจึงไม่ได้ค่อยถูกพูดถึงกันมากนัก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นข่าวสุดช็อกเกี่ยวกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นการเฉพาะกันบ้าง มันชัดเจนว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาครองความยิ่งใหญ่ได้ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือความสุดยอดของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขาแต่เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดทางชิคมันซู จากทางอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอย่างทางคุณทักษิณชินวัตรย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 การเข้ามาซื้อสโมสรดังกล่าวข้างต้นของเขานำมาซึ่งเงินลงทุนมากมายมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณต่างๆที่พวกเขาใช้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ แต่ล่าสุดสิ่งที่ทำให้มันกลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าขึ้นมาเลยก็คือร่างกฎหมายควบคุมฟุตบอลของประเทศอังกฤษฉบับใหม่ได้ถูกเสนอเข้าสู่รัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เนื้อหาในร่างดังกล่าวมีสาระสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่ระบุออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าห้ามไม่ให้บุคคลรัฐตัวแทนของรัฐกองทุนความมั่นคงแห่งรัฐหรือกลุ่มบุคคลใดที่จะสะท้อนความเป็นตัวตนของประเทศนั้นๆเข้ามาถือครองสโมสรในฟุตบอลอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก นั่นจึงหมายความว่าหากกฎหมายดังกล่าวสามารถผ่านรัฐสภาของประเทศอังกฤษไปได้และมีผลบังคับใช้ก็จะทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ณเวลานี้มีทางชิคมันซูเป็นเจ้าของสโมสรและรวมไปถึงทางโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเจ้าของสโมสรของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถูกบีบให้จำเป็นจะต้องขายสโมสรออกไปเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับดังกล่าวข้างต้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ